สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนค่ะ มาเด้อค่ะ โอ้ย แม่นฮ้อนแม่นหยัง กินข้าวสวย กินข้าวสวยมื้อนี้ แนวกิน แจ่วปลาแดก กับลวกผัก นี่แหละ กินจั่งซี้นะ ลวกผักก็มี ยอดข่า หน่อข่า มะเขือพวงหรือบักแข้ง ยอดกระทกรกหรือเสาวรส อันนี้ยอดผักขม ผักขมของป๊อปอาย อันนี้ผักคาด ลวกห้าอย่าง หยังเฮือนนั้นเป็นหยัง เฮือนนั้นเป็นหยัง
โอ้ย มักแต่มันบ่สบาย เอ้ย เนี่ยมาหาเสียวันเนี่ยพ่อสไปมาสู่เฮือน มงอยู่หั่นล่ะ
เข้าออกจากติ๊บ
มงอันนั้น
พ่อเมื่อคืนนี้แหละ มันเจือน
เออ มันนั่นอยู่แล้ว ของพ่อเอามาแต่หน้า
กินข้าวแท้
มันนั้นอัน ไปหามาส้มลูกคนนั้นก็เป็น
เอา
เป็นเมื่อย
สารวินเป็นสารบาดน่ะนะ
ฮะ
กำไปทั้งห้างมันเลย
มันแห้งเด้อ หมดส้มก็หาทั้งนั้น
เอ้ย มีแห้ง มึงเอาให้ปอนมาหาให้ ได้ไปจะไม่ โตมันสองสามโต ว่าให้กำห้างมันมาเลย ห้างน้อยๆ นะว่า นี่อะแม่ แม่ นั่น นั่น พอดีเลยน่ะ
อยู่มองโต๊ะอันนี้อะบอก
เห็นอยู่ใบสาวรสนี่นะ อยู่ต้นพริกหั่นน่ะ
เดี๋ยวหาเขาเด้อ
นี่อยู่ทางต้นพริกเห็นไหม
พริกบ่
เออ เห็นปะ เอ้า มันหนีแล้วบ่ซ่า
มันหนีบ่ แล้วมันเดียวหา
เอาไม่ทราบคุณผู้ชมเอา
มันแดดมันร้อน เออ นี่บอก โอ้ เห็นแล้ว เขาก็เห็น
เออ นั่นล่ะ พอดีเลยน่ะ
นั่งอยู่ คนเดียวหาเนี่ย เพราะว่าเอาเรื่อง
เออ
ปล่อยมันแต่ว่า
นี่ลูกเก็บเอาลง
ลูกให้เราลูกกินเออ
เจ้ เออ คนเป็นลมเป็นสารวินเป็นสารบาด คือภาษาหมอเรียกว่าน้ำในหูไม่เท่ากันน่ะเนี่ย แม่เลยมาหามดแดง มดแดงเปรี้ยวน่ะนะ ที่เรากินไข่นั่นน่ะ เอาไปดม ยอดกระทกรก ยอดข่า แต่น้อยๆ เด้อ กินหยังกะแซ่บแต่น้อยๆ น่ะนะ สิเล่าให้ฟัง สมัยก่อนนะ เลิกโรงเรียนมา บ่าย 3 3 หรือ 4 โมงแลงเนาะ จำบ่ได้ <laughs> ลืมเนาะ มันออกมาเหิงแล้วก็ลืม บ่าย 3 หรือว่า 4 โมงแลงนี่ล่ะ เลิกโรงเรียนมา มื้อนี้ขอเว้าย่อเด้อ เว้าผู้ไทยเว้าย่อเด้อ <laughs> เลิกโรงเรียนมา แล้วก็สิกินข้าว แล้วก็สิออกไปนาไปเลี้ยงควาย ซอยตาซอยยาย เพิ่นต้มปูไว้ให้สามโตไว้แจ่ว แจ่วหรือน้ำพริกอันน่ะ ปูสามตัว ตัวเล็กๆ แล้วแม่เวียงทำน้ำพริกปูนะ กระดงกระดองมันเอาหมดเลย <laughs> กลัวมันไม่อิ่ม มันกลัวมันได้น้อย เอาแต่ตรงที่ปากมันอะ ปากมัน มันจะเหม็นๆ กลิ่นหน่อย กลิ่นปูนั่นแหละ ไม่ถึงกับเหม็นหรอก แต่มันจะมีกลิ่นปู ก็เลยเอาออก แล้วก็ตำ ตำให้ละเอียด ตำน้ำพริกปู แต่ตำทั้งกระดงกระดอง แต่ขาแหลมๆ มันเอาออกนะ ขาแหลมๆ มันเอาออกอยู่ ทีนี้เพื่อนก็จะออกไปนาเหมือนกัน ทางที่จะออกไปนาเขาเนี่ยมันก็ต้องผ่านบ้านเราก่อนนะ ก็แวะมากินด้วยกัน เพื่อนบอก แกทำอร่อยมากเลย ต้มปูใส่น้ำปลาร้าเฉยๆ ตำน้ำพริก ชูรสก็ไม่มีนะ สมัยนั้น ชูรสก็ยังไม่มี ไม่ใส่ชูรส เพราะว่ามันไม่มี มีแล้วแหละ แต่มัน ยายเขาไม่กิน ให้ซื้อ คือตังค์ก็ไม่ค่อยมีด้วยนะ อยู่กับยาย ตอนนั้นพ่อกับแม่ไปทำงานที่จังหวัดอุบล เลยอยู่กับยายก่อน แต่เพื่อนบอก อื้อหือ มึงทำอร่อยมากเลยว่ะเพื่อน มันจำทั้งกระทั่งทุกวันนี้ บอก เฮ้ย มึงลองตำน้ำพริกปูแบบสมัยที่เราเด็กๆ ดูสิ มันจะอร่อยไหม ไม่ต้องเอากระดองออกนะ ไม่เอา <laughs> เพราะว่าตอนนี้ปูมันเยอะแล้ว เอาแต่เนื้อ เอาแต่หน้าอกมันล้วนๆ เลยทีนี้ กระดองไม่เอา ขาก็ไม่เอา เอาออกทิ้งหมด ก็อร่อยเหมือนเดิมนะ มันมันไง น้ำพริกปู มันมัน อร่อยเหมือนเดิม ก็เหมือนนี่แหละ กินน้ำพริกล้วนๆ แล้วก็ผักต้ม ก็อร่อย ไม่มีอะไรอื่นเลย แล้วก็มีน้ำปั่น น้ำแตงไทยปั่น ก็อร่อย สุดยอดแล้ว กินคนเดียวกินยังไงก็ได้ หอม หอมแตงไทยมากเลย อร่อยมากๆ สวัสดีค่ะทุกคน แม่เวียงก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ